She sniffs fine. Starstruck, that bitch starstruck. Yeah, she fucked up, wasted. Yeah, she laced.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ทีเด็ดหยางมี่ค่ะ ที่จะมีบทวิเคราะห์บอลมาฝากกันทุกวันนะคะ วันนี้ก็เช่นเคยนะ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังบทวิเคราะห์นะคะ ก็อยากจะฝากนะ เรามีกลุ่มไลน์นำเล่นกลุ่มบอลเต็งบอลสเต็ปนะคะ ระดับความมั่นใจ 80-90% เลยนะคะ ก็โดยจะแจกกันวันละตัวแบบเน้นๆค่ะ ส่วนใครนะที่อยากได้ทีเด็ด VIP ก็สามารถแอดไลน์ที่เราทิ้งไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วเรามาบวกด้วยกันในกลุ่มนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาสรุปผลบอลเมื่อวานนะคะที่หยางมี่ให้ไปนะคะ ก็เป็นคู่ระหว่างลาซิโอนะคะพบกับโรม่านะคะ ก็กินเต็มกันไปนะคะ ก็ลาซิโอชนะ 3-0 นะคะสำหรับบอลเมื่อวานนะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราก็มาวิเคราะห์บอลของเราวันนี้กันต่อนะคะ ก็เป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะคะ ก็เป็นคู่ระหว่างเลสเตอร์ค่ะ ทีมอันดับ 3 ของตารางค่ะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซาท์แฮมป์ตันค่ะ ทีมอันดับ 7 ของตาราง ซึ่งคู่นี้นะคะก็จะเตะกันในเวลาตี 3โดยเวลาเมืองไทยนะคะ ก็โดยผลงาน 5 เกมหลังสุดของคู่นี้นะคะ เริ่มต้นกันที่เจ้าบ้านเลสเตอร์ค่ะ พวกเขาก็สามารถเอาชนะได้ 3 เกม เสมอ 2 เกม และไม่แพ้ทีมใดเลยค่ะ ส่วนผลงาน 5 เกมหลังสุดของทีมเยือนเซาท์แฮมป์ตันค่ะ พวกเขาก็สามารถชนะได้ 1 เกม เสมอ 3 เกม และหลุดแพ้เพียงเกมเดียวเท่านั้นค่ะ ด้านสภาพความพร้อมก่อนลงสนามวันนี้ของทั้งคู่นะคะ เริ่มต้นกันที่ฝั่งเจ้าบ้านเลสเตอร์ค่ะ เกมล่าสุดพวกเขาก็สามารถเอาชนะสโต๊กซิตี้มาด้วยสกอร์ 4-0 ค่ะ ในเกม FA คัพเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ส่วนสภาพทีมวันนี้นะคะ ก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานนักเตะ1ราย นั่นก็คือเดเนฟปาเอค่ะ ที่มีอาการบาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามค่ะ โดยมีการคาดการณ์ว่าพวกเขาจะวางแผนมาในระบบการเล่น 4-2-3-1 โดยจะวางกองหน้าเป้าอย่างเจมี่วาร์ดี้ค่ะ ที่จะคอยล่าสกอร์คู่แข่งในวันนี้นะ และจะมี 3 ประสานกลางรุกอย่างฮาวิบรานค่ะ เจมส์แม็กดิสัน และมาร์คไฮไบรตันค่ะ ที่จะคอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังอีกทีนึงค่ะ ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างเซาท์แฮมป์ตันนะคะ เกมล่าสุดพวกเขาก็สามารถเอาชนะลิเวอร์พูลมาด้วยสกอร์ 1-0 นะคะในเกมลีกเมื่อกลางสัปดาห์ก่อนค่ะ ส่วนสภาพความพร้อมวันนี้นะคะ ก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานนักเตะ4ราย นั่นก็คือยานิเวนเทอร์กราดค่ะ นาธานเรดมอนด์ค่ะ โมซาเนเนโปร และไมเคิลโอฟปาฟินี่ค่ะ ที่มีอาการบาดเจ็บทั้งหมดนะคะ หมดสิทธิ์ลงสนามนะ มีการคาดการณ์ว่าเกมนี้นะคะพวกเขาจะวางแผนมาในระบบการเล่น 4-4-2 ค่ะ โดยจะวางคู่กองหน้าอย่างเซอร์ดัมกับเดนนี่อิงนะคะ ที่จะควงคู่ล่าสกอร์กันในวันนี้ค่ะ และแดนกลางนะคะก็จะใช้งานของเจวอร์ดพาวและอิบาฮิมาดิยาโร่นะคะที่จะคอยบัญชาเกมกลางอีกทีนึงค่ะ สำหรับความน่าจะเป็นของคู่นี้นะคะก็เป็นการเจอกันของ2ทีมนะคะที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะเริ่มต้นกันที่ฝั่งทีมเจ้าบ้านอย่างเลสเตอร์นะคะฟอร์มยังคงแข็งแกร่งเหมือนเดิมค่ะตลอด9เกมหลังสุดนะคะทุกรายการนะพวกเขาแพ้เพียง1เกมเท่านั้นค่ะส่วนฝั่งทางด้านทีมเยือนอย่างเซาท์แฮมป์ตันนะคะพวกเขาก็แพ้แค่1เกมนะคะจากการลงสนาม7เกมหลังสุด ทุกรายการนะคะก็แถมผลงานในการออกไปเล่นนอกบ้านก็ยังดีอีกนะคะ ด้วยการไม่แพ้ใครมาแล้วนะคะถึง7เกมนอกบ้านนะก็ขนาดอย่างเชลซีกับอาร์เซนอลนะคะก็ยังเอาชนะพวกเขาไม่ได้เลยนะคะก็ด้วยฟอร์มที่ดีทั้งคู่นะคะโอกาสออกมาเสมอค่อนข้างสูงค่ะสำหรับคู่นี้นะคะก็อย่างมี่ก็ขอแนะนำนะคะให้อยู่ทางฝั่งทีมรองนะคะอย่างเซาท์แฮมป์ตันนะคะเชื่อว่าเอาอยู่แน่นอนค่ะสำหรับคู่นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูราคาบอลต่อบอลรองของแอป Hattrick 888 กันบ้างนะคะก็โดยราคานะคะก็เปิดออกมาเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างเลสเตอร์นะคะก็ตอนนี้ก็ต่ออยู่ที่ครึ่งลูกนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะเซาท์แฮมป์ตันนะคะเป็นทีมเยือนนะแต่วันนี้นะคะเซาท์แฮมป์ตันนะคะ อย่างมีวิเคราะห์เลยนะคะไม่แพ้ขาดแน่นอนค่ะหรือมีสิทธิ์ชนะได้นะคะสำหรับเซาท์แฮมป์ตันนะคะอย่างมีก็มั่นใจนะคะเล่นบอลรองอย่างเซาท์แฮมป์ตันนะคะฟันธงค่ะตอนนี้ก็อย่างมีก็ขอฟันธงขอเล่นที่ราคาครึ่งควบลูกนะคะก็สำหรับบอลนะก็จะเตะกันในเวลา 3:00 นนะ ของประเทศไทยนะ ก็ก่อนจากกันนะคะคลิปดีๆแบบนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณแอป Hattrick 888 นะคะแอปแห่งการลงทุนที่มั่นคงนะคะน่าเชื่อถือที่สุดในเวลานี้ค่ะไม่พอนะคะใครที่สนใจนะคะก็ลองสอบถาม ที่ LINE แอดส่วนตัวของหยางมี่ได้นะคะ @499ceekf นะคะก็ลองมาสอบถามขอเข้าร่วมกลุ่มกันได้นะคะถ้าสนใจสมัครนะคะที่แอป Hattrick 888 นะคะในนี้นะก็จะมี call center ดูแลคุณตลอด 24 ชั่วโมงนะคะมีโปรโมชั่นดีๆนะคะตอนนี้นะฝาก 500 บาทรับฟรี 100 บาทนะคะก็ฝากช่อง YouTube หยางมี่ด้วยนะคะช่องทีเด็ดหยางมี่นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อนะคะก็อย่าลืมนะคะสำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่ทุกท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะหยางมี่ก็ขอตัวลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ